ร่วมเช็คอินโดยพริกไทยตาไร่ทิพย์
มาที่ขนมขึ้นชื่ออีกหนึ่งอย่างของมาเก๊านะคะคุกกี้อัลมอนด์ค่ะกำลังทำอยู่เลยนี่มันจะเป็นเหมือนแบบพวก
อ่า นู่น ครับ ครับ
อัลมอนด์เอามาบดแล้วก็ผสมกับพวกแป้งคุกกี้ค่ะก็เป็นเรียกว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่นี่เลยในการที่จะนำไปฝากแต่ว่าเหมาะกับทานกับชากาแฟ
แอบชิมดีกว่า ครับ อืม
นะ
อืมอืม
จะหวานหวานมันๆเนาะอัลมอนด์
รสชาติอัลมอนด์จะค่อนข้างเข้มข้นมากสำหรับคนชอบทานอัลมอนด์นะผมแนะนำอร่อย
หวานมันนะเข้มข้น ข้างในด้านล่างเนี่ยก็จะขายของพวกดีไซน์นี่อย่างเงี้ยโปสการ์ดในแบบต่างๆค่ะ อะไร
เนี่ยเป็นแบบสมัยเก่า เห็นไหม
เออนี่ก็เป็นแบบของดีไซน์นิดนึงเนาะ
เราก็เลือกลายได้เลยว่าเราต้องการลายแบบไหนเราก็จะปั๊มปั๊มปั๊มออกมาเป็นลายเป็นโปสการ์ดในแบบของเรา
เจ๋งนะคือซื้อมาแล้วก็คือเป็นโปสการ์ดในแบบฉบับของเราเอง
ใช่แล้วครับ
มีอันเดียวในโลก
อุ้ยโอ้ทับวัง พังเลย ไม่เป็นไรสวยมันมีจะได้มีลายเดียว
มันกะยากอ่ะ
อ่า Y Y Y
อยากได้แผ่นใหม่อ่ะ ด้วยความที่ที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้วัฒนธรรมนะคะ อีกหนึ่งวัฒนธรรมจีนนี่คือการชงชาค่ะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้เราก็มาสาธิตการชงชาให้เราได้ชมกันค่ะ
ใช่แล้วครับ อืม
Everyone will be there. Come on down, join the
ไงล่ะ
อ่า
เชิญชวนอันนี้ค่ะเราจะเทสดมก่อน
อ๋อครับ ครับหุ้ยหอมเนาะอืมหอมแบบอุ่นๆสบายๆด้วยอะ
แต่กลิ่นหอมเนาะ
great time. Just
คือชาเขาหอมมากนะแล้วจะไม่ได้แก่เกินไปแล้วก็
อืม
อุณหภูมิเขากำลังดีนะคือไม่ได้ทานหูร้อนนะคือเขาอุ่นกำลังดื่มอ่ะ
อืม มีรสแบบว่าเหมือนแบบรสของชาแบบจางๆอยู่ในน้ำแบบมันทำให้ดื่มสบายไม่รู้สึกอุ้ยเป็นชาชาอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยเต๋อ
เฮ้ย อะไร
ทำอะไร
เต้นไงก็เต้นเหมือนเขาไง
อายเขาไหม เขาเต้นสวยๆปล่อยเขาไปอย่าไปทำตามเนี่ยอายคนอื่นเขาเข้าใจไหมอยู่เฉยๆ
โหยแรงอ่ะเราก็แค่อยากจะเต้นบ้างอ่ะ
<laughs> คือต้องบอกว่าทุกวันอาทิตย์นะคะ ที่บริเวณเซราโดสแควร์หน้าโบสถ์เซนต์พอลเนี่ยเขาก็จะมีการเต้นระบำโปรตุเกสค่ะก็จะเห็นด้านหลังเนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบว่าเป็นวัฒนธรรมของโปรตุเกสเลยนะคะ
ครับ อืม
ทุกวันอาทิตย์ประมาณ
ครับ
11 โมงค่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะมาชมโชว์ได้ค่ะ
ใช่ครับและที่โบสถ์เซนต์พอลนี่นะครับที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนะครับเมื่อก่อนเนี่ยเคยเป็นโรงเรียนสอนศาสนาของชาวตะวันตกที่มาสอนกับชาวตะวันออกไกลเนี่ยที่แรกเลยนะครับแต่น่าเสียดายมากเลยที่เกิดเพลิงไหม้ครั้งใหญ่ทำให้ตอนนี้เหลือแค่
ค่ะ หน้าโบสถ์
ประตูแล้วก็บันไดทางเข้าข้างหน้าแค่นั้นเอง
คือต้องบอกว่าคือแต่แค่นี้ก็สวยแล้วนะ
ใช่เห็นนี่รู้เลยว่าเมื่อก่อนต้องอลังการมากแน่นอน
จริงค่ะ และสำหรับการมาทริปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณค่ะสายการบินแอร์เอเชียนะคะ ที่พาเราสองคนค่ะ บินตรงมามาเก๊าเลยนะคะ จากกรุงเทพค่ะ บินตรงมามาเก๊านะคะ วันละ4เที่ยวบินค่ะ แล้วก็เอาใจชาวเชียงใหม่แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะด้วยเที่ยวบินใหม่ค่ะ จากเชียงใหม่นะคะ บินตรงมามาเก๊าวันละ1เที่ยวบินค่ะ ด้วยเครื่องบินที่ใหม่แล้วก็สะดวกสบายมากๆค่ะ
ครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวมาเก๊าด้วยนะครับที่ช่วยอำนวยความสะดวกนะครับในการถ่ายทำแล้วก็ที่สำคัญคือให้ข้อมูลดีๆกับเราด้วยนะครับแล้วก็ได้กินได้เที่ยวโอ้โหอิ่มหนำสำราญ happy มีความสุขมากๆเลย
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาของเราสองคนแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าค่ะมาต่อกันที่มาเก๊าค่ะ
ใช่แล้วครับเฮ้ยอ้าว
เฮ้ยลาไปก่อนดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยผิดจังหวะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
เย้ โอ้โห
น้อย
เป็นคู่เป็นคู่
โอ้ยเวียนหัว
ไปเช็คอินมาเก๊าดินแดนแห่งมนต์เสน่ห์กันต่อกับการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดอาม่า จากนั้นตระเวนย่าน food street ทานอาหารจากเชฟมิชลิน ปิดท้ายด้วยทาร์ตไข่สูตรต้นตำรับสัปดาห์หน้าเจอกันจ้า